ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าสิสอยต้นนี่เด้อค่ะ หลิว เพิ่นใหญ่ ใหญ่หลาย พ่อแม่พี่น้อง ตัดต้นหลิว นี่ ตัดต้นหลิวให้เพิ่นอันน้อยจักหน่อย พ่อแม่พี่น้อง สอยสอยค่ะ สอยต้นหลิว เพิ่นใหญ่ ใหญ่หลาย ใหญ่หลายก็คือว่า กินพื้นที่หลาย พ่อแม่พี่น้อง บ่งาม เฮาก็ตัดแต่งให้เพิ่น ให้เพิ่นน้อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้า ตัดแต่งเพิ่น ให้เพิ่นงาม พ่อแม่พี่น้อง บ่ให้ยื่นออกมาหลาย จ้ะ ตัดแต่ง ตัดแต่งให้เพิ่นสวย ให้เพิ่นเข้ารูป พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตัดแต่งต้นหลิว ให้เพิ่นสวยงาม ให้เพิ่นน้อยจักหน่อย อันนี้เพิ่นบานออกมาหลายค่ะ บานออกมาหลายก็บ่สวยดอก พ่อแม่พี่น้อง บานออกมาหลาย จ้ะ บานออกมาหลายพ่อแม่พี่น้อง บ่งาม บ่งาม ตัดตกแต่ง ค่ะ ให้เพิ่นน้อย ให้เพิ่นพอดีพ่อแม่พี่น้อง ตกแต่งให้งาม ให้พอดี อันนี้เพิ่นยื่นออกมาหลายโพด จ้า นี่เนาะแม่พี่น้อง เดี๋ยวข้างใน